พระกริ่งยอดฉัตรวัดราชบพิธกรุงเทพ พิมพ์พระสามเนื้อโลหะผสมอุดกริ่งปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด วันมหามงคลฤกษ์ ในพุทธศาสนาแห่งประเทศไทย สมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวรสิริวัฒน์ท่านได้สร้างพระกริ่งยอดฉัตร ณ วัดราชบพิธสถิตมหาสีมารามราชวรวิหารกรุงเทพ เนื้อโลหะผสมอุดกริ่งพิมพ์พระสาม ประกอบด้วยพระแก้วมรกต พระอังคีรส และสมเด็จกรมหลวงชินวร ซึ่งเป็นพิธีใหญ่มาก มีพระเกจิอาจารย์ดังหลายรูปมาร่วมปลุกเสก อาทิหลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อม หลวงพ่ออีวัดสัตหีบ หลวงพ่อจัดวัดบางกะเบา หลวงพ่อเหลือวัดเสาชะโงก หลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือ หลวงพ่อจันวัดบ้านยาง หลวงพ่อแช่มวัดตากล้อง หลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวง หลวงพ่อแฉ่งวัดบางพัง และท่านสมเด็จกรมหลวงชินวรสิริวัฒน์ สมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ สิบเอ็ด เป็นเจ้าพิธี และพระเกจิดังอีกมากมายรวมแล้ว หนึ่งร้อยแปด รูป ถือเป็นสุดยอดพระกริ่ง เปี่ยมไปด้วยพุทธคุณ สมเด็จท่านมีพระปรีชาสามารถ นับเป็นปราชญ์ทางพระพุทธศาสนา ทรงนิพนธ์ตำราและหนังสือสำคัญทางศาสนาไว้มาก ปัจจุบันยังใช้เป็นคู่มือศึกษาภาษาบาลี มาจนถึงทุกวันนี้